ยังนอกกันวางซั่นเนี่ย
บ่ หัวเสือของเลย นี่แน่นี่แน่ โอ้แพ้ในดินกันนั่นนะ มาลงเกณฑ์
เดี๋ยวพี่ขาพี่บอกครับพี่เลยบอกกันบ่ ครับ ครับ
ไม่บอกหรอก บอกกันเลย
เจ็บเจ็บว่าครับเจ็บเจ็บว่า
อ๋อสองแล้ว มันคอยว่า ไปก่อนให้ผม อ๋อ ไปเกี่ยวว่าลงเกียร์ไม่อยู่เกียร์
ใคร
ผมเอาแล้วผมเอาเลยครับเนี่ย
ใครก็ตากแดดอยู่
ผมขาเหนียมันยางไปเลยเลย โอ้ยยางเขาว่าเฮ้ย
เดินสายพม่าครับ
ซัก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 
มันไม่เรียบในหายคือจีบตัวเนาะ หัวเป็นคนวัน สองหัว นี่สิเดี๋ยวไล่
เพิ่นก็หมู่ข่อยสามคนมาแต่หมู่ข่อยบ่เคยเล่นหัวนี่จะอีเตะให้
สองสามน่ะ
แม่น
สองสามเตะจัก
ข่อยดูโจกนี่หรือว่าบ่ซั่นก็
ได้
ดู โจกโจก ก็ได้
ไอ้โจ้เราเขาเหยียดไอ้โจ้เราเขาเตะเดียวกันมั้ย เตะ500เนาะเดี๋ยวทำให้500 600
ต้องต่อ3-2อันผมบ่เคยเล่นหัวดิเจ้าก็รู้จักตัว
บ่ 3-2
เกือบเรื่องเตี้ยมาถือเลยว่า
เสียที่ละ3-400บ่ได้เพชรได้ทีละ60
ว่ามันถึงเนียนว่าน่ะ
ผู้ใดผู้เปิดแผงโดดถีบนะ โดดถีบเลย
อ้าวโดนเสือแล้วป่ะล่ะ
เดี๋ยวผู้จักผู้สามคนเราฐานนี่เนี่ยบ่เป็นบ่นั่น แม่แม่ เปิด
เอาลงอยู่ดิ
ข้ามเนี่ย
ไม่ใช่บอกกุ้งเนี่ย กุ้งกุ้ง มันซื้อกุ้งบ่กัน นั่นน่ะบอก กุ้งกุ้ง ซื้อกุ้งบ่
กับเจ้าน่ะ กับเจ้าบ่
เอ้ยแล้วสิหลับไปแรก เดี๋ยวบ่กินบ่
บ่ บ่ไปหรอก เหมือนกันแล้วครอบครัวเราผิดกันอยู่ หาเสียงมาดึงนะ มันก็มีเสียงนี่ นี่นักกีฬานี่นักกีฬาจะมาเห็ด
โอ้ทั้งหมดนี้ล่มแล้ว
หินตัวน้อยๆนี่ โอ้มันกระตุ้นกัน
กัดตัวหมอจนแดงแล้วเบิ่ง
ก็เป็นแรกเลยหยาบ หยาบ
เห็นเนี่ยอยู่กับเสือปะ
ลูกปูนลูกยังไม่ได้ใส่
หอดได้เนาะ
คือบอกว่าถ่วง
วาอยู่
ออก
ป่าเราที่แลนตัวสนามดิน
เราว่าเราผู้โตมาเรารับให้ดิ เราว่าเราผู้โตมาเรารับให้ เราว่า อันน่ะ
มาหาเหรอ
เทียบว่าสันเรียกครับมา
โจกกับมาหา
เนี่ยเรียกครับก็เรา
ก็พูดนั่น
อืม
ก็ขายสิ
เลยจะได้เรียนราคากัน โอ้ยดึงแง่มันนั่น
เออยืนดึงอย่างละ
โจก
เพื่อนหน้ามา เน็ตบ่มีถ่ายวิดีโอ
นี่บ่มีอ่ะ
เน็ตอยู่นี่บ่มี ขึ้นตัวอี เนี่ยเสียเปรียบตรงนี้ละเสียเปรียบตรงนี้ละ
แม็กคิวแล้วนี่สิ เจ้าจะเป็นคนคือไอ้แม็กเนี่ย นี่เราคนคิวดิ บ่
ยกเลยจุดเลยตีน้ำ ไอ้สามเกือบความสนุกกันนะ
แม่นครับ เอาถือให้เขาในไอไปจีบเรียบให้ หัว32
ตัวสูงเนี่ย โอ้ เย้ เจ็ด ลูกมัน ลูกเอาหมูวะ ออกเลยล่ะ โอ่งดง ติดนะ
เดี๋ยวเบิ่งเขาถูกใจมันติดเด้งกันมา
กระเทือขาดทั่วไทยเลย
เอาเจ็บไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเอา ไปเงินเจ้าคือกันละบัด
เจ้านายจะเป็นผู้จัดการเราเนาะ เราเรื่องนี้ที่เรามันเริ่มกันได้
อ๋อเท้าเก็บ
แม่ข้าวอะไรไปขุดโกงข้าวอะไร เราจะไปผูกกันยังสายต้องเท่าเลยนี่
ออก เอา
เตะห้อยตะกร้อก็ออก
เฮ้ยตีเนาะ เอาเก้าของ
ไทย บาสแข็ง โอ้ยสวดอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไหนวะมาไปกันเลยเอาตัวนี้
ไป
เอามาดีนะ
บ่แม่เตะลง คือบ่
ไปมาก
เตะทั้งหมดจะพูดเอง นะหนังสือเบสันเหรอเขาคำไปเขาก็ท่าน
ไป เกี่ยว
มีใครเป็น
บัว
ลกเลย
อันมันโดนมันขาอะไรเยอะแต่ว่าผู้ที่เขาไปหาเขาที่ เฮ้ย แต่ตีนช่องกับเขา แต่ตีนช่องกับเขา เฮ้ย ว้าวเดือดมาน้ำเย็นเลยวะ
เป็นอ่ะ แพ้ สามร้อยที่200
เฮ้ย
สอง
ดีเนาะ
ออกครับ
เก็บให้หรอ
เอา10ครับ สี ทุบ ออกครับ
เรียบร้อยครับ
เน็ตไหนเตียกัน
เจ๊ทั้งหมดมันเมื่อยว่าข่อยว่าแล้ว โอ้ยบอกเลยน้ำเจ๊เลย
เราไปหน้ามาเสื่อยเรากินคนนี้อยู่ เราไปหามกลางมา
กูคนบอกตัวแล้วต้น
เนี่ย
เท่กูวิตีมาข
เอาขึ้นคือจังเงิน บางรุ่นเนาะคนน้ำหนัก
เอากล้องนะ เอากล้องเลยบ่ดิ
ำเอาไทยไปลงเพจแน่เลยนักกรรมเอฟซีนักกรรมไรดิ
ได้ข่อยแน่มาก่อนไหม
อะไรเลยจนแล้ว เน็ตมองหนีมันมีดีแท้
ไป
โอ้ยข่อยบอกใส่เสียไหน
เอาเรียกคำไปดิ
เอาไป
เอาหน้ามาเรียกคำครับเอา
ได้ถ้าไม่รุ่นเราก็อยากเตะได้ไหม
มัวกับนักเดี๋ยวยุ่นแล้ว
อะไรเสียไปทางสายเดี๋ยวพ่อ แล้วกันเขาช่องกลางพ่อ
เข้าไป
ว้าย รู้สภาพนี่เราที่เขาไป
จักไปแล้วมั้ง
เนี่ยฟอร์มเขาเป็นซี่นี่
เน็ตมันสูงเขาใจเยอะมันเตี๋ยเน็ตมันดงเก้าดู ไปใจเด้อ ล็อกไหม
61มันตี
โอ้ขาใส่ว่ามี
โบมีใจแล้วโบ
ขาใส่ว่ามีเทโบ
โอ้ยแปรไปได้เด้อ
เกือบไปเตะทั้งวันกระสูงเหมือนนั่นล่ะ
งั้นจะถือไปกินดอก
เปิดร้านไหนพ่อเนี่ย
เปิดงานเลยเขาก็ต้องกันได้
เจ้า
เนี่ย
นี่แหละเจ๊ยังบอกอยู่เนาะ
เกมไหนเกมกูต้องไป ไป เดี๋ยวทำยังไง เอาไป เงินบ่
จบเจ้าครับ เรียบร้อยครับฝั่งนักกล้ามชนะ
โอ้ยแก่แล้วครับไม่ได้เรียน